ก็คือตัณหา กิเลสนั่นเองกิเลสตัณหา มันเป็นเหตุแห่งทุกข์เนี่ยเธอทำไปมันก็ทุกข์ใจตอนนี้ทุกข์ไม่มีความสุขเลย ไม่ใช่ใช้ว่าความอยากมันก็ผิดแล้วเข้าใจไหม ไม่ดัง
ครับผม
ครับผมแล้วหมายความว่าไงทำอีกไหม ฮะ
มาครับผม
ไม่อะไร ไม่นี่คืออะไร ทำหรือไม่ทำ
ไม่ยอมนะผม
ก็มันอันตรายเพราะความอยากเนี่ยจะทำให้เธอลืมตัววิ่งข้ามถนนไปมันไม่ได้เข้าใจไหม เหมือนกับที่เขาห้ามห้ามเขตนี้ห้ามคนเข้า อันตรายภาษาอังกฤษว่าอะไรอันตราย
เป็นแค่
ดังๆที่อะไรนะ
เป็นแค่
เก่งด้วย ถูกต้อง เขาเขียนว่าเดนเจอร์ห้ามเลยอันตรายบางทีเอาเป็นหัวกะโหลกคนก็มีไขว้อย่างนี้ก็มีห้ามเนี่ย พอเข้าไปตรงนั้นจะคนไปตรงเข้าไปนี่เดี๋ยวมันไม่เห็นเป็นอะไรใช่แต่ถ้าไปจับเจอไฟดูดไฟช็อตอันตรายอะไรตกใส่หัวมันเขาเลยเขตห้ามเข้า ตรงนั้นก็เขตอันตรายเหมือนกันห้ามไปสำหรับเด็กใช่ไหม เรากำลังเพลิดเพลินเราคิดถึงแม่เราลืมนึกอย่างอื่นไปปุ๊บเรียบร้อยแก้ไขไม่ได้ได้ ริมริมลงริมริมน้ำพระองค์ทำห้ามเนี่ยเพราะอะไร เดี๋ยวบอกว่าเห็นอะไรจะไปลงไปหยิบของซะหน่อยมันลื่นลงน้ำไปเลยเนี่ยเพราะความลืมตัวความเผลอ อันตราย เพราะนั้นคนที่จะปลอดภัยได้เขาก็เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ปลอดภัย ครับเธอนั่นเป็นเด็กน่ารักครับแต่เราทำตามด้วยนะ อีกครั้งเดียว ตอนนี้โดนเลยนะ ครั้งนี้ก็เหมือนกันครั้งนี้ก็ต้องทำไม่งั้นเธอจำไม่ได้นั่งสมาธิดูนาฬิกาห้านาทีพอไม่อย่างนั้นนี่ต้องไปสักสิบทีแล้วเนี่ย ดูนาฬิกาที่นี่ห้านาทีตัวเลขอะไรเลขเก้านะ นี่ทางนี้ ตอนนี้เลขแปดใช่ไหมเขียนยาวๆนะใช่ไหม พอถึงเลขเก้าก็โอเคก็เป็นห้านาที หลังให้ตรงๆพุทโธพุทโธจะได้จำได้ ไม่งั้นไม่ได้หรอก มันไม่จำ ครับผมครับผมจนมักง่ายก็ได้เนี่ย นั่งนิ่งๆเลยเดี๋ยวก็เพิ่มเป็นสิบเลยต้องการความนิ่งอ่ะแล้วก็ดูตรงนี้ ถ้าเธอดูข้างนอกเขาไม่ถูกดูตรงนี้มันถึงจะจำได้ ตอกแตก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 หนึ่งนาทีไม่เร็วเท่าไหร่หนึ่งนาทีอ่ะ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นเกาหัวทำไมพุทโธอยู่เธอต้องดูตรงนี้นั่งอย่างนี้ใครๆก็นั่งได้นั่งเพื่อต้องอดทนแล้วก็ดูตรงนี้ถึงจะเห็น มันจะหิวมันจะเมื่อยมันจะร้อนมันจะ เจ็บแข้งเจ็บขา มันจะคันก็ต้องอดทนเนี่ยคือการนั่งสมาธิมันขันติขึ้นมาก่อนความอดทน แล้วก็ความเพียรว่าพยายามทำให้ได้นิ่งๆให้ได้ แล้วเธอจะรู้เองมีอานิสงส์ ทำแล้วถึงจะเป็นประโยชน์ เนี่ย กาวโน่นกาวนี่มันไม่ใช่สมาธิเองมันก็เพิ่มมาสิบนาทีแล้ว นะเดี๋ยวเพิ่มแล้วเนี่ยเพิ่มเป็นหกนาที ถ้าเรากั้นใจไว้เดี๋ยวก็เสร็จมันก็ได้ตรงที่เราอดทนนั่น โตขึ้นจะได้ไม่ตามใจตัวเอง จะได้ไม่งี่เง่า
โอ้ย อาจารย์ขึ้นเร็วจัง
ขึ้นเร็วที่ถ้าสมาธิดีเนี่ยแป๊บเดียวห้านาทีถ้าคนสมาธิไม่ดีนี่นานนานถ้าคนสมาธิดีเร็วแท้เขาว่าอย่างนี้เพราะมันสงบไง อดทนจะไปเกาโน่นเกานี่โตขึ้นจะได้สบายไม่เชื่อถามพี่เขาเลยเนี่ยไอ้พวกตามใจตัวเองก็ลำบากเดี๋ยวก็งี่เง่าเดี๋ยวก็หน้างอ เนี่ยแต่ถ้าคนฝึกมาดีๆไม่มีหน้างอหรอก ใช้เหตุผลสอนตัวเองอยู่ตลอด นะเร็วแท้สองนาทีนะเร็วมากเลยนะเนี่ยนั่งตัวตรงๆแสดงว่าสมาธิดีถึงได้เร็ว อย่ากระดุกกระดิกนะ
เมื่อกี้ถึงเมื่อกี้ถึงตรงกลางเอง
อย่ากระดุกกระดิกที่เหลือเลขเก้านะโอเค เธอไปดูเข็มแดงนะเข็มยาวๆนะเข็มดำๆนะ
สีอะไรอ่ะ
สีดำยาวๆอ่ะเนี่ยเลยเลขแปดไปแล้วจะถึงเลขเก้าก็โอเค
ไม่แป๊บเดียว
เออเอาแป๊บเดียวแสดงสมาธิดี มันจะไปสั้นหัวนี่มันเผลอสติเนี่ยเอาเริ่มเล่นแล้วเนี่ยไม่ได้เรื่องเนี่ย ต้องอดทนนิ่งๆสงบสงบ ถ้าฝึกดีๆแล้วมีความสุขนะ ชีวิตนี้ก็เท่ากับเรามาสะสมบุญบารมีกัน
อือหือ
แต่ถ้าฝึกไม่ดีกลายเป็นโทษกลายเป็นบาป ใจที่มันรุ่มร้อนขึ้นมาบาปเลยนะมองเห็นเห็นเลย จิตตังดันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ เราก็เลยต้องมาฝึกจิตกันไง จะได้นำสุขมาให้กับเรา แล้วคนรอบข้างคนอยู่ใกล้เราก็เย็นไปด้วยเพราะจิตที่ฝึกดีแล้วจะเย็น แม่แปลวก็เย็นเลยไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้เย็นสบาย ถ้ามันร้อนก็จิตมันร้อนก็เลยร้อน จะเปิดแอร์ไงมันก็ร้อนหน้านี่งอเลย
ถ้าเปิดพัดลมอ่ะ
เปิดพัดลมก็เย็นถ้าจิตดีก็เย็นได้หมดนะ
ถ้าจิตร้อนๆแล้วก็ไปตากแอร์ล่ะ
ฮะ
จิตร้อนๆไปตากแอร์ก็ร้อนแล้ว
ก็ดูหน้าดิดูหน้า
จะตากอะไร
ดูหน้า
ตัวร้อนๆนะ เอาไปตากแอร์หายแล้วไม่ต้องไปหาหมอเลย
ตากแอร์หรือตากแดดตากแอร์เหรอ
ตากตากแดดตั้งนานตากแอร์ตั้งนานตากแอร์ตากแอร์นานมาก ไม่สบาย
ดูนะ เฮ้ยพุทโธพุทโธขี้หมูใหญ่แล้วเนี่ย
เพิ่มเป็นสิบแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหสามนะสามนาทีแล้วเล็กเข็มเข็มยาวๆนี่เข็มสั้น
อาจารย์ ขิงยาว
เออเกือบได้เก้าแล้วนั่งตัวตรงไม่ขี้หมู
โอ้ย อาจารย์เร็วจริงๆเลย
อย่าไปชิบเป่งไม่เอาเออมากก็ยังดีกว่าชิบเป่ง
เร็วมาก โอ้ย
นั่งตัวตรง
อืมเร็วมาก เมื่อกี้ยิ่งข้างล่างเลยนะ
ขี้หมูเนี่ยพุทโธ
อืม เร็วมาก อันนี้กี่นาทีแล้ววะ สาม สาม
แม่ใครวะ
แม่พี่หมากับพี่วินนี่ไง
พี่อะไร นั่งดีๆ อีกสองนาที อ่ะเยี่ยมเดี๋ยวเพิ่มคืออีกห้าก็นั่งยาวอีก สองนาที
อืม
ก่อนอาจารย์เพิ่มจริงๆนาทีเดียวทำให้ได้นิ่งๆเลย อย่างนั้นเพิ่มอีกห้านั่งตัวตรงอีกนาทีทำให้ได้ คนเรามันต้องมีความอดทนที่นิ่งๆหลังเหลิงเนี่ยมัน ถ้าเราไม่เห็นกับตัวเห็นกันหน้าพ่อหน้าแม่หน้าครูบาอาจารย์ก็ต้องนั่งตรงอกผายไหล่ผึ่งให้มันเป็นเด็กน่ารักขึ้นมา จะทำตามใจตัวเองได้ที่ไหนล่ะ ไอ้กระทั่งหลับตาก็พอดีพอดี ต้องพอดีทุกอย่าง ไม่เกินไปแล้วไม่หย่อน ตั้งใจใกล้แล้วเนี่ยหลังให้ตรงๆ
โม โตพุทโธโต
จะทำดีมีรางวัลด้วยเนี่ย
ตรงนู้นด้วยสีแดงๆอ่ะ
นั่งเฉยๆเนี่ยจะได้เวลา ใหญ่ๆเค้กใหญ่ๆนี่เลย
ถึงแล้ว
อีกนี่เด็กครึ่งนาทีเลยตรงต้อง
ถึงแล้ว
มาเถียงแล้วก็เพิ่มอีกสิบซะเลย หลังตรง
อืม
ถึงแล้วโอเค เดี๋ยวมีรางวัลให้ด้วยเนี่ยถ้าทำดีโอ้เค้กชิ้นใหญ่เนี่ยเอากราบสวยๆไม่เอาอย่างนี้ไม่เอามันสวยไหม
ครับผม
มือ ก่อนครับ
ครับผม
ไม่ดื้อนะ
ครับผม
ถ้าทำดีก็มันก็มีรางวัลเอ้ย
ขอบคุณครับ
ต้องไม่ดื้อนะ
ครับผม
ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ด้วยนะ เดี๋ยว ทำพนมมือดีๆสิ ต้องเชื่อฟังอาจารย์ด้วยนะ เอาพนมมือสิ เข้าใจไหม
ครับผม
ถ้าเด็กเอ้า ยังไม่ได้ส่งให้เลยพนมมือสิเอาพนมมือดีๆไว้ ถ้าเด็กดีใครๆเขาอยากให้รางวัลรางวัลนะแฟนพงแฟนคลับผมมองดูอยู่เนี่ยเขาก็อยากจะให้หนู ขนมเค้กเลยลูกเต๋าเนี่ยอ่ะพนมมือ กับในวันนี้วันวันนี้พฤหัสนะพรุ่งนี้ถึงวันศุกร์นะ อยากกินนอนวัดบอกวันศุกร์ยังไม่ถึงพนมมือสิ วันนี้เอานี้ไปไปเอานี้ออกใช่ไหมแล้วบอกว่าพรุ่งนี้มานอนวัดวันศุกร์ให้นอนวัดวันนี้วันพฤหัส
ครับผมครับครับครับ
เข้าใจนะ แล้วห้ามดื้อ อ่านไปเลย
เอ๊ะ
ไปขอโทษคุณ
เอวน้ำอ่ะ
อ้อนนะเนี่ย พูดใหม่กับอาจารย์เป็นยังไงถ้าอ้อนมันได้ไหม
แกหน่อยครับผม
ถ้าอ้อนมันได้ไหมอาจารย์
แกหน่อยครับ
อ่านไปดู ลอย ถ้าอ้อนอ้อนหรือใช้น้ำตาเมินเลยนะอาจารย์นะนะเลยเขาเรียกว่าต้องซ่อมด่วนเลยนะ ถ้าเข้มแข็ง
แก หน่อยครับผม
เอ้ย ครับอะไร
ขอบคุณครับ
ต้องเข้มแข็งเลยอาจารย์นะเข้าใจไหม
ครับผม
เธอก็รู้จากอาจารย์นะถ้าเกิดพูดแบบน้ำตาไหลไม่ใช่ว่าจะให้อาจารย์ไม่ให้ใครง่ายๆเข้าใจไหม
ครับผม
เออต้องอย่างนี้ไปนี่เอานี่ไปด้วย นี่ไปด้วย
ต้องของปอนะ
เอาไป เอาไปพี่มาร์คเลย